ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนี้คือป้องกันตัวเองอย่างดีมากๆเลยครับ บางคนก็ใส่แมสบางคนใส่แว่นตา บางคนใส่เฟสชิลด์ออกจากบ้านป้องกันตัวเองอย่างดีเลย แต่มองข้ามไปอย่างหนึ่งให้ทายว่าคืออะไร มันคือเงินใช่ ปกป้องทุกอย่างครบหมดเลย แต่ว่าลืมไปว่าเราจับเงิน ซึ่งจริงๆไอ้ตัวไวรัสเนี่ยอาจจะอยู่บนพวกเหรียญหรือธนบัตรก็ได้ หรือจะเป็นไปได้ว่าโควิดจะติดจากเงิน สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุก และก็มีสาระนะ ก่อนอื่นเลย ผมว่าเราเริ่มต้นด้วยการอัปเดตสถานการณ์ covid-19 กันดีกว่าครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม ผมก็คิดว่าเราก็ยังต้องทำหน้าที่ของเราอยู่ดีนะครับ เช่นแบบว่าทำ social distancing เว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือบ่อยๆนะครับ คือดูแลตัวเองให้ดี เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยคืออยู่บ้านมาหลายวันแล้วใช่ไหมครับ มันก็เบื่อ มันคืออยู่ในบ้านอยู่ในคอนโด มันไม่ได้ไปไหนเลยเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆผมก็เข้าใจนะ แต่ว่าเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่เราจะได้เรียนรู้ครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน เป็นเวลาทองของพวกคุณเลยนะที่จะเอา Money Matters ครับทุก อี พี มาดูตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี ปัจจุบัน แล้วก็ย้อนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาดูอย่างเงี้ยการันตีว่าคือคุณจะเก่งด้านการเงินขึ้นแน่นอน แล้วเดี๋ยวเงินจะตามมาเองครับ ทีนี้เรามาโฟกัสเรื่องของ covid-19 กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็น่ากลัวจริงๆนะครับ พอเราเห็นข่าวว่ามันมีคนเสียชีวิตนะครับ หรือเห็นตามโซเชียลมีเดียว่าบางคนแข็งแรงดีก็ยังเสียชีวิตเลยนะครับ เราก็เลยพยายามป้องกันตัวอย่างดีจริงไหมคือเราก็มีเนี่ยอย่างผมเนี่ยเอาแค่ตอนเดียวเลยคืออ่าแมสก็ต้องมีใช่ไหมครับ ผมมีผมแว่นตาด้วยนะครับ เจลก็ต้องนะล้างมือบ่อยๆ ใช่ไหมครับอ๋อแล้วนี่คือไม่ทราบว่าทราบหรือยังว่าเราได้รางวัลนี้ด้วยนะครับ Thailand Social Award นะครับด้านการเงิน อันนี้บังเอิญไม่ได้ตั้งใจเผอิญมันอยู่ใกล้ๆก็เลยพูดถึงแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับตั้งใจจะพูดแค่นี้นะครับมาต่อกันที่ covid-19 นะครับลืมเลย ลืมเลยโอเค ทีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนี้คือป้องกันตัวเองอย่างดีมากๆเลยครับ บางคนก็ใส่แมสบางคนใส่แว่นตา บางคนใส่เฟสชิลด์ออกจากบ้านป้องกันตัวเองอย่างดีเลย แต่มองข้ามไปอย่างหนึ่งให้ทายว่าคืออะไร มันคือเงินใช่ ปกป้องทุกอย่างครบหมดเลย แต่ว่าลืมไปว่าเราจับเงิน ซึ่งจริงๆไอ้ตัวไวรัสเนี่ยอาจจะอยู่บนพวกเหรียญหรือธนบัตรก็ได้ หรือจะเป็นไปได้ว่าโควิดจะติดจากเงิน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าตกลงว่าเฮ้ยมันติดผ่านเหรียญหรือผ่านธนบัตรที่เราจับหรือเปล่า ทีนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยสามารถอยู่บนเหรียญหรือธนบัตรได้ไหม ล่าสุดเนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ต่างอะไรเลยจากการที่คุณเนี่ยไปจับราวบันได ไปจับลูกบิดนะครับหรือว่ากดลิฟต์โอกาสติดเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยนะครับแต่ว่ามันน้อยกว่าเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเวลาเราเอาเงินออกมาใช้ใช่ไหมครับมันมีการเปลี่ยนมือใช่ไหมครับระหว่างนั้นมันถูกความร้อนเนี่ยฆ่าตายไป และโอกาสที่เราจะไอหรือจามเนี่ยแล้วมันไปตกโดนธนบัตรหรือเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากนะครับยกเว้นว่าแบบนี้เช่น สมมติว่าผมมีเชื้อแล้วผมก็จามช่วยฮัตชี่ นี่มือเลอะแล้วผมก็อ้าวซื้อของพอดี <laughs> เอามือล้วงธนบัตรเอาจ่ายเอาเอาไป อย่างเงี้ยก็คือมีโอกาสติด ซึ่งคำถามคือคุณว่ามันเป็นไปได้ไหม ผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะคิดว่าผมว่าเหรียญและธนบัตรมันมีโอกาสมีเชื้ออยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องล้างมือบ่อยๆเนาะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยมันอยู่บนเงินได้นานแค่ไหน ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้บอกว่าให้เราเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการใช้เหรียญและก็ธนบัตร เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมีเชื้อไวรัสอยู่บนนั้น เขาบอกว่าบนเหรียญหรือธนบัตรเนี่ยมันจะมีตัวไวรัสและก็แบคทีเรียเนี่ยติดอยู่นานเหมือนกันนะครับ แต่ว่านานแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นครับ มันมีวิจัยหนึ่งครับน่าสนใจมากเขาต้องการจะรู้ว่าเฮ้ยตัวไวรัสเนี่ยอยู่ได้นานกว่ากันในพื้นที่แบบไหนกันแน่หนึ่งคือพลาสติกครับกับสองคือกระดาษ เขาบอกว่าอยู่บนพลาสติกเนี่ยอยู่ได้นานถึง เก้า วัน แต่ถ้ากระดาษจะอยู่ได้นาน ห้า วัน นานทั้งคู่เลยเนาะทีนี้ให้ทายครับว่าคนไทยเนี่ยยังใช้เงินสดเนี่ยกันมากน้อยแค่ไหน มีการสำรวจจากสถาบันการเงินนะครับค้นพบว่าคนไทยในจำนวนถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้นะครับหันไปใช้การจ่ายเงินโดยไม่ต้องแตะเงินสดอีกแล้วนะครับเช่นอะไรก็คือการโอนเงิน การใช้บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต หรือ คิว อาร์ Code แทนนะครับแต่ก็ยังมีจำนวนถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ยังชอบใช้เงินสดอยู่ ทีนี้ผมอยากรู้จังเลยว่าพวกคุณที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับใช้เงินสดจริงๆทุกวันนี้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยได้ไหมทีนี้มาดูว่าไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยที่อยู่บนเหรียญหรือธนบัตรเนี่ยมันสามารถไปได้ไกลแค่ไหน มันจะเปลี่ยนสักกี่มือเชียวนะสมมติเริ่มจากผมก่อนแล้วกันเป็นพาหะอยู่ตอนนี้นะครับผมจาม ฮัดเชยใส่มือของมืออย่างนี้เลยนะครับเสร็จปุ๊บก็คือเดินไปร้านสะดวกซื้อผมก็ควักเงินซื้อเจล <laughs> แอลกอฮอล์นะครับก็ให้แบงค์ไปใช่ไหมครับสมมติให้แบงค์ร้อยแล้วกันนะน้องพนักงานที่อยู่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาก็รับเงินผมไปแล้วใช่ไหมนั่นน่ะโดนแล้วนะใช่ไหมครับทีนี้ก็มีคนหนึ่งเดินเข้ามาผมซื้อน้ำแล้วกันนะจ่ายตังค์ได้เงินทอนมาได้แบงค์ร้อยผมไปกลายว่าตอนนี้มีคนอ่ะโดนเชื้อแล้วสองคนก็คือคนที่ซื้อน้ำกับพนักงานขายของใช่ไหมพนักงานขายของกลับบ้านไปก็อาจจะไปเล่นกับลูกเขาก็ได้ลูกก็มีโอกาสติดเช่นเดียวกันมาดูคนซื้อน้ำบ้างซื้อน้ำเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปคนนี้ระวังนิดนึงก็คือกลับบ้านไปล้างมือก่อนเลยล้างมือเสร็จปุ๊บไปกอดแฟนเล่นกับลูกลูกขอเงินซื้อขนมเอาไปลูก ควักเงินให้อยู่ดีเห็นไหมครับว่าโอกาสติดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าให้สันนิษฐานไว้ว่ามือเราในสกปรกตลอดเวลาเพื่อป้องกันตัวเองและคนที่เรารักและที่สำคัญคือช่วยป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ของเราด้วยนะครับแต่หลายคนฟังมาถึงตรงนี้ก็ยังแอบคิดว่าเฮ้ยมันจะสกปรกสักขนาดไหนเชียวธนบัตรเนี่ยนะครับตั้งใจฟังวิจัยนี้ให้ดีนะครับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดที่อังกฤษเลยนะเขาวิจัยค้นพบว่าธนบัตรหนึ่งใบเนี่ยสามารถมีเชื้อแบคทีเรียอยู่บนธนบัตรได้สูงถึง สองหมื่นหกพัน ตัวบางธนบัตรบางใบเนี่ยอาจจะสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ตัวซึ่งฟังดูคุณอาจจะงงว่ามันเยอะหรือเปล่าง่ายๆเลยเปรียบเทียบแบบนี้ครับชักโครกที่บ้านคุณเนี่ยคุณว่าชักโครกก็ถือว่าค่อนข้างจะสกปรกใช่ไหมชักโครกเนี่ยตอนหนึ่งตารางนิ้วก็คือประมาณนี้หนึ่งตารางนิ้วเนี่ยมีเพียงแปดสิบตัวเท่านั้นเองอ่ะคุณว่าตกลงเงินที่เราใช้สกปรกไหมครับซึ่ง พอทั้งโลกทราบข้อมูลแบบนี้เนี่ยครับเขาก็ยกระดับสาธารณสุขของเขาเนาะอย่างที่เมืองจีนเนี่ยครับธนาคารกลางของจีนเนี่ยถึงขั้นทำความสะอาดธนบัตรใหม่เลยด้วยซ้ำไปนะส่วนธนบัตรไหนที่เขาคาดว่าติดเชื้อ covid-19 หรือมาจากเมืองที่มีคนติดเชื้อ covid-19 เยอะๆเขาจะทำการฆ่าเชื้อก่อนด้วยแสงอัลตราไวโอเลตและจากนั้นเนี่ยยังมีการกักธนบัตรไว้ก่อน สิบสี่ วันเหมือนกักตัวเลยนะก่อนจะถูกใส่เข้าไปในระบบอีกครั้งหนึ่งธนาคารในเมืองไทยก็เช่นเดียวกันครับหลายๆธนาคารตอนนี้ก็ยุติการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ลงทีนี้มาดูวิธีแก้กันดีกว่าครับผมว่าวิธีแก้ที่ดีที่สุดเลยนะก็คือเรามาเปลี่ยนให้มาเป็นสังคมไร้เงินสดกันหรือว่าเป็น cashless society กันซึ่งจริงๆทุกวันนี้มันทำได้อยู่แล้วนะครับคุณจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ซื้อของสั่งซื้อของออนไลน์ทุกอย่างมันสามารถไม่ต้องใช้เงินสดเลยคือคุณสามารถจะใช้บัตรเครดิตใช้ คิว อาร์ code โอนเงินทุกอย่างนี้ไม่ต้องแตะเงินสดอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับซึ่งประเทศจีนเนี่ยเขาทำได้นานแล้วคือเป็น cashless society มานานมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสเลยดีกว่ามาฝึกพฤติกรรมคนไทยกันพวกเราเนี่ยครับลดการใช้ธนบัตรใช้เงินให้น้อยที่สุดเลยนะครับแต่เปลี่ยนมาเป็นใช้ช่องทางอื่นแทนสัมผัสเงินน้อยที่สุดทีนี้มีคำถามประเทืองปัญญาหรือเปล่าไม่รู้มาฝากกันนะครับ ถ้าสมมติว่ามีเงินอยู่ข้างหน้าคุณหนึ่งล้านบาทแต่หนึ่งล้านเนี่ยเต็มไปด้วยเชื้อไวรัสโคโรนา covid-19 จะทำยังไงครับคอมเมนต์ข้างล่างเอาไหมจริงๆอย่างนั้นได้อยู่เพราะมันเอาไปทำความสะอาดได้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาแนะนำเอาไว้ว่าถ้าคุณเนี่ยจำเป็นต้องจับเงินจริงๆเนี่ยทำยังไงบ้างหนึ่งเลย ล้างมือทุกครั้งหลังจับเงินสดสองเอาเงินไปตากแดดครับสามเช็ดเงินด้วยแอลกอฮอล์ครับสี่ไม่พับแบงค์ครับเพราะว่ามันจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคข้อห้าครับคุณสามารถเปลี่ยนธนบัตรของคุณได้ถ้าคิดว่ามันเก่าหรือว่ามันสกปรกคุณสามารถไปเปลี่ยนธนบัตรใหม่ได้ที่ธนาคารครับถ้าคุณฟังห้าข้อนี้แล้วรู้สึกว่ามันยากเนาะหรือว่ามันเป็นภาระเหลือเกินต้องมานั่งเช็ดแอลกอฮอล์ตากแดดนี่ง่ายสุดผมว่าใช้แอปเถอะครับเนี่ยจ่ายเงินออนไลน์โอนเงินกันดีกว่านะใช้ คิว อาร์ code พวกนี้นะครับก็คือสัมผัสเงินให้น้อยที่สุดดีกว่านะผมว่านาทีนี้นะครับและนี่คือ Money Matter สัปดาห์นี้ครับเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมนะล้างมือบ่อยๆครับแล้วไว้เจอกันโชคดีครับสวัสดีครับ